รู้อะไรบางอย่างก่อนพวกเราที่เหลือใช่และถ้าคุณอยากจะเข้าไปจริงๆตำแหน่งก่อนที่ความรู้นั้นจะออกมามันจะเป็นสิ่งที่ดีจริงๆสำหรับคุณคุณอาจจะสับเปลี่ยนการลงทุนของคุณ ดูพอร์ตโฟลิโอของ Wall Street ของคุณแล้วเริ่มคิดว่าการประกาศจะมาเหมือนเช่นว่าจะมาหรือไม่ ยังไงซะและคุณอยู่ข้างในและคุณก็รู้ว่ามีบางอย่างฉันกำลังจะไปที่นี่เราจะพูดถึง UFO หากมีการเรียกคืนข้อมูลความผิดพลาดแบบย้อนกลับ โปรแกรมวิศวกรรมที่คุณกำลังนั่งอยู่เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่คุณทำมาเป็นเวลา เจ็ดสิบห้า ปีและคุณรู้เรื่องนี้ใน ทศวรรษหน้าพวกเขาจะออกมาข้างหน้าและบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงพวกเขาอยู่ที่นั่นเราสามารถเห็นพวกเขาได้เราสามารถเริ่มพูดคุยกับพวกเขาตอนนี้คุณคงไม่อยาก เตรียมพร้อมที่จะทำการตลาดเทคโนโลยีทั้งหมดที่จัดอยู่ในโปรแกรมแซปเหล่านี้และนำมันออกมาและ เริ่มปรับใช้มันครั้งฉันต้องได้พอคำตอบคือมันมุ่งหน้าไป โลกเออสิ่งที่พูดคือวิถีโคจรมุ่งหน้าสู่โลกแต่มัน แน่นอนแก้ไขสองสามครั้งมันเบี่ยงเบนแล้วแน่นอน แก้ไขนั่นคือสิ่งที่ถูกพูดฟูโอเคแต่คลินฉันเห็นด้วยกับสิ่งที่ ทุกสิ่งที่คุณพูดไปถ้ามันเป็นเรือเหมือนในวีจำได้ไหมว่าวีไม่ใช่ หยิบยกคำถามขึ้นมาเหมือนกับว่าเราได้รับแจ้งว่ามีสปีชีส์จำนวน X ชนิดบนโลกอยู่แล้วมนุษย์ต่างดาวเดินทางข้ามเวลาเหมือนกับสัญญาณนี้แม้ว่าเราจะมียานอยู่ที่นี่แต่เอเลี่ยนก็อยู่ที่นี่ บินไปมาตอนนี้นี่มันอะไรเข้าท่าเหมือนเริ่มเรื่องเริ่มชอบไม่บวกกัน ที่นี่ไซมอนคุณคุ้นเคยกับเออคุณฉันแค่ฉันขอโทษที่ทำให้คุณตรงจุดแต่ด้วยอีเมลฉันทำงานที่ เอ็น เอส Brothers เออไม่ใช่เขาคือนักดาราศาสตร์ชาวไอริชที่กำลังพูดถึงว่าเขาคือเขา ดูนี่สิฉันคิดว่ามันเป็นเวลา ยี่สิบ ปีใช่แล้วบางอย่างอมรใช่ใช่ใช่ฉันรู้ ขออภัยใช่แล้วและนั่นมีรูปแบบบางอย่างในการพบเห็นบางอย่างที่ดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้น ปรากฏสิ่งที่ผลักดันให้ฉันเป็นพลเมืองฝรั่งเศสและขอโทษชาวฝรั่งเศส ถิ่นที่อยู่และเป็นพลเมืองชาวสกอตแลนด์และพีภาพอาศัยอยู่ในประเทศนั้น เห็นด้วยอย่างยิ่งกับสิ่งนี้สหราชอาณาจักรกล่าวว่า ยู เอฟ โอ มีจริงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ฝรั่งเศสกล่าวว่า ยู เอฟ โอ และ UFO คืออิตาลีบราซิลเม็กซิโกที่คุณรู้จักเพียงประเทศเดียว ที่ยังคงถกเถียงกันอยู่ว่าคนเก็บเงินตัวน้อยมีอยู่จริงหรือไม่ สหรัฐอเมริกาเหตุใดจึงเป็นคำถามของฉันคุณรู้ว่าคุณสามารถอ่านการเปิดเผยข้อมูลฉบับเต็มได้ ประเทศอื่นๆของโลกมีวัตถุผิดปกติบินอยู่รอบๆทุกที่ที่พวกเขากำลังศึกษาอยู่พวกเขากำลังติดอาวุธคุณก็รู้ว่าพวกคุณทุกคน ได้ยินมาจากชุมชนแหล่งบินฉันขอโทษที่ฉันไม่เคารพชุมชน UFO ทั้งห้าอย่างมาก สิ่งที่น่าสังเกตได้ว่าทำไมใครพูดแบบนั้นและมาจากไหนนั่นคือกองทัพที่พวกเขาไม่มีที่พวกเขาต้องการจะรู้ พวกเขาทำงานอย่างไรพวกเขาสามารถผลิตเทคโนโลยีที่สืบทอดมานานหลายทศวรรษได้อย่างไรฉันหมายถึงจริงๆถ้าคุณย้อนกลับไป ถึง เอส ดี ใน Star Wars พวกเขาดูเทคโนโลยีที่ไม่ใช่มนุษย์หรือฟิสิกส์ขั้นสูง ล้ำหน้ามากจนคุณสงสัยว่ามันมาจากไหนเออว่ามีอะไรบ้าง ออกไปข้างนอกมากกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ในตอนนี้เอิมและ ยู เอฟ โอ ก็เป็นเช่นนั้น จริงไวดังนั้นพวกมันจึงสามารถเชื่อมต่อได้เหมือนกับวัตถุที่กำลังจะมาถึง เหมือนอย่างวันประกาศอิสรภาพศัตรูเหมือนมันเป็นเรือแม่ลำใหญ่ที่กำลังมาบางทีฉันอาจจะประมาณนั้น ไม่รู้ฉันเดาว่ามันเป็นเพียงสำหรับฉันที่จะห่อสมองของฉันไปรอบๆสิ่งนี้มากมายในชุมชน ยู เอ พี UFO ที่นั่นฉันอาจจะ นั่นคือจุดที่การตัดการเชื่อมต่อเกิดขึ้นในการสนทนานี้มันเหมือนกับว่ามีการสะสมดูเหมือนว่าจะมีข้อความครเชนโดบางอย่างเกิดขึ้นและสิ่งนี้ดำเนินไป ย้อนกลับไปฉันคิดว่ามันเป็นสไลด์ที่คาเนลแสดงในงานนำเสนอของมูลนิธิวิญญาณซึ่งมีตารางเวลา บนนั้นและมันบอกว่าเรารู้ว่าเราต้องนำข้อมูลนี้ออกไปและเผยแพร่โดยฉันคิดว่ามันเป็นปี สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ หรือ สองพันสามสิบห้า อะไรบางอย่าง เพื่อหลีกเลี่ยงการเปิดเผยข้อมูลที่เป็นหายนะและเมื่อเราได้ยินคำพูดของเว็บเจมที่ยืนยัน Sense of Life ลายเซ็นเทคโนลายเซ็นชีวภาพฉันคิดว่า UFO เออเออ เปิดเผย ผู้คนได้ยินแบบนั้นแล้วก็ไปโอ้นี่คือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงทำมันทั้งหมดนี่คือสาเหตุที่ทางลาดขึ้น นี่คือเหตุผลที่พวกเขาสามารถปล่อยมันไว้ตามลำพังเหมือนที่พวกเขาทำมาห้าสิบปีแล้วไม่พวกเขาทำไม่ได้ไม่มีใครต้องพูด เกี่ยวกับเรื่องนี้ในสภาคองเกรสและยังมีกฎหมายสองพรรคที่กำลังถูกเขียนขึ้น การพิจารณาคดีที่น่าสนใจกำลังเกิดขึ้น เพราะมันไม่ใช่เรื่องเปิดเผยในสหรัฐอเมริกาที่ทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เพราะเราทุกคนนั่งเกาหัว จะไปทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นตอนนี้ใช่สิ่งที่ผลักดันสิ่งนี้มันมากดังนั้นคุณกำลังพูดดังนั้นคุณกำลังพูดคลินอาจรู้ว่าเราได้กู้คืนเทคโนโลยีแล้วเราก็รู้ ยานที่กู้คืนมาได้เราพยายามที่จะย้อนรอยวิศวกรรมมันและพวกเขาก็แบบว่าโอเคมาเก็บความลับนี้ไว้แล้วคุณล่ะ รู้ว่าชุมชนวิทยาศาสตร์กำลังทำการวิจัยของตัวเองในอวกาศเริ่มต้นขึ้น พบกับสิ่งเหล่านี้ด้วยเครื่องมือที่ดีกว่าและตอนนี้พวกเขาก็ได้ค้นพบบางสิ่งบางอย่างและผู้คนในเรื่องนี้ด้วย คุณคงรู้จักโปรแกรมลับหรืออะไรทำนองนั้นโอ้เดี๋ยวก่อนพวกเขากำลังจะประกาศ อี ที อยู่แล้วดังนั้นตอนนี้เราก็จะได้พบกันแล้ว ร่วมกันและสร้างรูปแบบการเปิดเผยข้อมูลที่เหมาะสมตามแผนงานที่จะออกมา ร่วมกันถ้าคุณจะใช้มีลายเซ็นอยู่ข้างนอกนั่นเราตรวจพบแล้วแต่เดาสิว่าเราได้อะไรมาบ้างเหมือนกัน เดาอะไร จากนั้นพวกเขาก็เปิดประตูโรงรถที่ล็อกฮีมาเทิร์นและพวกเขาก็เหมือนกับว่าเราได้ประตูใหม่เอี่ยม ยานต้านแรงโน้มถ่วงที่เราเพิ่งตัดสินใจแยกประเภทลองดูสิว่าสามารถเดินทางจากที่นี่ไปดาวอังคารได้ภายใน สิบห้า นาทีคงไม่ได้ คุณชอบที่จะบินวันนี้มันเป็นไปได้มันเป็นไปได้แต่ถึงแม้ว่ามันจะไม่เป็นเช่นนั้นแม้ว่าฉันกำลังทำอยู่ก็ตาม ที่ทำสิ่งนี้เพราะฉันคิดว่ามันเกิดขึ้นมานานหลายทศวรรษแล้วและนั่นเป็นเพียงของฉันเท่านั้น ความเห็นมีข้อมูลดิบและบัญชีที่แตกต่างกันมาก นักวิทยาศาสตร์ที่หายสาบสูญหรือพินาศไปซึ่งสร้างอะไรสักอย่างขึ้นมา ก้าวหน้าแล้วพวกเขาก็มืดมนหรือใช่แล้วพวกเขาตายอย่างลึกลับ สถานการณ์และเป็น The Talk of the Town มานานหลายทศวรรษแต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้น เป็นไปไม่ได้เราทำไม่ได้โดยที่ไม่มีใครบนโลกมีความสามารถแบบนั้นเลย มีเรื่องลี้ลับเกิดขึ้นกับคนที่กำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่แล้วมันคืออะไร คุณรู้ไหมฉันขอโทษเอาเลยซิมขอโทษเรื่องประวัติศาสตร์เล็กๆน้อยๆซึ่งฉัน คิดว่ามีความเกี่ยวข้องอย่างไม่น่าเชื่อกับเรื่องทั้งหมดนี้คือเอิมอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เลื่อนไปที่ กระดานดำสมการคิดซึ่งก็คือซีน เอ็ม ซี เอส ซีน เอ็ม ซี เอส มันเป็นเพียงกอ จินตนาการถึงพลังงานและสสารที่สัมพันธ์กันก็กลายเป็น ระเบิดปรมาณูที่ใช้งานได้จริงโดยโครงการแมนฮัตตันและกองทัพ น่าทึ่งมากเรามีฟิสิกส์ขั้นสูงแบบนั้น ยุติสงครามโลกครั้งที่สองเราต้องการที่จะอยู่บนความล้ำสมัยนั้นนับตั้งแต่โลก สงครามโลกครั้งที่สองนับตั้งแต่โครงการแมนฮัตตันแหล่งวิจัยชั้นนำจากวิทยาศาสตร์การทหารคือฟิสิกส์และพวกคุณ มีเครื่องบินล่องหนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด วี